สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ สวทแพร่มีบุคลากรรวมทั้งหมด 13 คน แบ่งเป็นข้าราชการจำนวน 7 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน พนักงานราชการ 1 คน ลูกจ้างชั่วคราว 2 คน และจ้างเหมาบริการอีก 2 คน โดยในรอบปีงบประมาณ 2562 สวทแพร่มีการดำเนินงานด้านสื่อดิจิทัล นำเสนอนโยบายสำคัญของรัฐบาลเพื่อไปถึงกลุ่มเป้าหมาย ด้วยการเพิ่มช่องทางการเผยแพร่รายการและข่าวทางโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook Fanpage สวทแพร่ ข่าวท้องถิ่น by สวทแพร่ YouTube และแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ โดยดำเนินการจัดทำคลิปวิดีโอสั้น เพื่อนำเสนอนโยบายของรัฐบาล ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบ เข้าถึง เข้าใจ นโยบายต่างๆ อย่างรอบด้าน และในขณะเดียวกัน สวทแพร่ยังไม่ทิ้งการดำเนินงานเชิงรุก คือ On Air ออนไลน์ และ On Ground ด้านการ On Air ได้เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ร่วมผลิตรายการเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจนโยบายของรัฐบาล มีการผลิตรายการวิทยุนโยบายต่างๆ ที่เจ้าหน้าที่สวทแพร่ได้ผลิตรายการเองในหน้าเว็บไซต์ของทางสถานี ออนไลน์ มีการตั้งกลุ่มไลน์เพื่อติดต่อสื่อสาร ส่งข่าวให้สมาชิกในกลุ่มได้รับทราบ และติดตามข่าวสารที่เร่งด่วนของรัฐบาล และข่าวสารในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งเผยแพร่ผ่าน Facebook Fanpage แอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือ และ YouTube On Ground ร่วมกับจังหวัดแพร่ออกหน่วยเคลื่อนที่พบปะประชาชนในพื้นที่ 8 อำเภอ เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง นอกจากนี้ สวทแพร่ยังได้จัดกิจกรรมลงพื้นที่สำรวจผลการรับฟังการแนะนำสถานี แนะนำ Facebook Fanpage รวมถึงวิธีเข้าถึงแหล่งข้อมูลแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ ด้วยการเดินตามชุมชนหมู่บ้าน มีรถขยายเสียงประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบ ส่งผลให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายรับฟังสวทแพร่เพิ่มขึ้น โดยจะเห็นได้จากจดหมายไปรษณียบัตร และการติดตามเพจ สวทแพร่เพิ่มขึ้นจากเดิม โดยสิ้นปีงบประมาณ 2562 มีผู้กดถูกใจเพจ สวทแพร่ 16,000 คน และผู้กดติดตาม 11,574 คน สวทแพร่เปิดโอกาสให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตรายการต่างๆ อย่างหลากหลาย แบ่งเป็นหน่วยงานราชการ 18 แห่ง หน่วยงานภาคเอกชน 1 แห่ง และภาคประชาชนอีก 3 แห่ง ซึ่งสวทแพร่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการผลิตรายการโครงการต่างๆ แบ่งเป็น โครงการผลิตรายการวิทยุประชาสัมพันธ์ยุทธศาสตร์จังหวัดแพร่จำนวน 297,800 บาทจากจังหวัดแพร่ การจัดฝึกอบรมเครือข่ายคนพิการจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดแพร่จำนวน 67,708 บาท โครงการผลิตและเผยแพร่รายการวิทยุแพร่สานฝันพลังใจ จากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดแพร่จำนวน 118,800 บาท นอกจากนี้ยังมีงบประมาณสนับสนุนจากส่วนราชการต่างๆ ร่วมผลิตรายการกับสวทแพร่อีก 870,000 บาท รวมงบประมาณที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกประจำปี 2562 เป็นเงิน 1,354,308 บาท สวทแพร่ได้มีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ร่วมกับเครือข่ายเก่าอย่างต่อเนื่อง ทั้งการประชุมหารือประเมินผลและหาแนวทางการพัฒนารายการ การจัดกิจกรรมเพื่อสังคม พี่ช่วยน้องครั้งที่ 5 ณ โรงเรียนบ้านท่าวะ ตำบลเสเอียบ อำเภอ 2 จังหวัดแพร่ มีการรักษาเครือข่ายเก่าให้คงอยู่ โดยเฉพาะสื่อด้านบุคคล คือ อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนจังหวัดแพร่ หรืออปมช รวมถึงสมาชิกชมรมวิทยุคนเมืองแพร่ ซึ่งเป็นเครือข่ายผู้จัดรายการภาคประชาชนของสวทแพร่มาอย่างยาวนาน เปิดโอกาสให้เข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตรายการ ในด้านการแสวงหาเครือข่ายใหม่ ในปีงบประมาณ 2561 จึงได้จัดการอบรมคนพิการ เพื่อเตรียมความพร้อมในการผลิตรายการวิทยุในปี 2562 สวทแพร่จึงเปิดโอกาสให้มามีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของกลุ่มคนพิการด้วยกัน สร้างเป็นเครือข่ายดีเจเพื่อคนพิการ ร่วมผลิตรายการวิทยุแพร่สานฝันพลังใจ ซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัดแพร่จำนวน 118,800 บาท สวทแพร่มีการบริหารงานด้านบุคลากรเชิงบูรณาการ เน้นการทำงานเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพ ตามค่านิยม Step L คือ จิตสำนึกในการให้บริการ บุคลากรทุกคนยินดีให้บริการด้านข้อมูลข่าวสารแก่ผู้รับบริการด้วยความเต็มใจ มีการทำงานเป็นทีม เจ้าหน้าที่ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานและส่วนหนึ่งของความสำเร็จเพราะทุกคนคือทีมเดียวกัน มีคุณธรรมจริยธรรม วางแผนการใช้จ่ายงบประมาณและเบิกจ่ายด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน ทำงานอย่างมืออาชีพ ได้รับความเชื่อถือไว้วางใจจากหน่วยงานต่างๆ ในการดำเนินงานประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียง และร่วมเป็นวิทยากรด้านการประชาสัมพันธ์ และเป็นองค์การแห่งการเรียนรู้มีสถาบันการศึกษาขอเข้าศึกษาดูงาน พร้อมทั้งเป็นที่ปรึกษาด้านการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อวิทยุ ในปีงบประมาณ 2562 สวทแพร่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกเป็นเงินทั้งสิ้น 1,354,308 บาท โดยนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานและบริหารงานในองค์กร เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ สวทแพร่มีการพัฒนาด้านเทคนิค พัฒนาโซเชียลมีเดีย ด้วยการจัดทำแอปพลิเคชัน เพื่อให้ผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนผ่านระบบปฏิบัติการ Android สามารถดาวน์โหลดใช้งานได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น รวมถึงจัดทำ Facebook Fanpage เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร รายการและข่าวได้ทันต่อเทคโนโลยี ตอบรับกับแนวคิดการประชาสัมพันธ์เชิงรุก และความนิยมจากผู้ฟังในปัจจุบันได้ดียิ่งขึ้น นอกจากภารกิจหลักในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆ แล้ว สวท.แพร่ยังได้ดำเนินการตกแต่งบริเวณพื้นที่โดยรอบสถานี ตัดแต่งกิ่งไม้ ปรับปรุงหลังคาอาคารให้เกิดความสวยงาม ส่งเสริมภาพลักษณ์ขององค์กร ทั้งหมดนี้คือการดำเนินงานของ สวท.แพร่ ในฐานะขององค์กรที่มีหน้าที่ในการสื่อสาร ประชาสัมพันธ์ข้อมูล โดยเฉพาะนโยบายและการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ เพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ในการพัฒนาประเทศ พัฒนาจังหวัด สร้างความอยู่ดี กินดี และมีความสุขให้กับพี่น้องชาวจังหวัดแพร่อย่างยั่งยืน